สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม เอาพี่น้องครับผม เป็นจังไดครับผม หมานบ่ครับผม ผ่านไปแล้วครับผมเนาะ ออกไปเรียบร้อยเด้อพี่น้องครับผมเนาะ รัฐบาลไทย 1 กรกฎาคม 2567 พี่น้อง 50389 พี่น้อง หมานบ่ครับผมเนาะ ชุดที่ผมให้ไปกับหมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้ผมจะมาสรุปครับผม สามเซียน สามสำนักพี่น้อง แม่นขนาดพี่น้องครับผม เข้าทั้งสามสำนักเลยพี่น้องครับผม มีของเซียน กทม. ครับผมเนาะ แล้วก็ของเซียนไต้หวันก็เข้าพี่น้อง ของผมก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ตรงๆ กันเลยทีเดียวครับผม เข้าสองตัวสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอา ชุดแรกเข้ามาเบิ่งกันก่อนพี่น้องครับผมเนาะ มาเบิ่งย้อนหลังกันนะครับผม ผู้ใดบ่หมานก็อย่าเพิ่งเสียใจเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มาตอกย้ำกันนะครับผมนะ เอามาให้เบิ่งไว้เพื่อไว้เป็นสถิตินะครับผม งวดหน้าจะได้ติดตามชุดใดดีนะครับผม พี่น้องครับผมเนาะ พี่น้องก็เบิ่งๆ เอาครับผมเนาะ ผู้ใดยังบ่โชคดีก็งวดหน้านั่นล่ะนะครับผมเนาะ ผู้ใดโชคดีก็งวดนี้ก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มาตอกย้ำกัน เอาเบิ่งครับผมเนาะ เบิ่งสถิติกันนะครับผม งวดนี้สามเซียนครับผม เข้าเบิดทั้งสามเซียนนะครับผม เอาชุดแรกพี่น้องครับผม เซียนแรกแอดพัดพี่น้องครับผม ของผมนี่แหละเนาะ เห็นบ่ครับผม ตัววิน เข้ากับ 8 กับ 9 แต่ว่าตัวจับตัวจับคู่ให้ครับผม ตรงๆ ครับผม 89 เนาะพี่น้องเนาะ วินห้าตัว ผมไปเน้นคักมากหลาย 526 บ่มาพี่น้องเอ้ย บ่มาจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ มา 8 กับ 9 เกือบบ่รอดพี่น้อง เข้าตัวเน้นให้พี่น้องครับผมเนาะ เข้า 89 ชุดนี้ เข้าอยู่ชุดนี้ครับผม เข้าให้เนาะ สามตัวบ่มีพี่น้องครับผม ผมว่ามั่นใจว่าจะได้สองตัวสามตัวพี่ละบ่ได้ครับผมเนาะ มาได้ 89 ผมว่าเด่น 8 นี่มันแน่นอนอยู่เด่น 8 พี่น้องครับผม นี่ผมว่า 8 ล่างแน่นอนว่าซั่นผมว่าเนาะ ผมเน้นให้อยู่ 8 ล่างครับผมเนาะ เอาอีกเซียนหนึ่งพี่น้องครับผม เซียนไต้หวันเบิ่งบาดนี่ ให้ตัวเด่นมาสามตัวเลยพี่น้องครับผม 809 มาเบิดทั้งสามตัวเลยพี่น้องครับผมเนาะ นี่จับคู่ให้ 9889 อยู่นี่พี่น้องครับผมเนาะ เห็นบ่ครับผมเนาะ ก็แม่นอยู่พี่น้องครับผม ถือว่าแม่นเด้อ เซียนไต้หวันพี่น้อง ชุดเด่นเพิ่น 809 สามตัวนี่ มาเบิดทั้งสามตัวพี่น้องครับผมเนาะ สองตัวมาล่าง ตัวหนึ่งมาบนครับผมเนาะ ก็ถือว่าโอเค สามตัวนี่ถือว่าผ่านพี่น้องครับผมเนาะ ผ่านอยู่ได้เนาะครับผมเนาะ เซียนไต้หวันครับผมเนาะ นี่อีกชุดหนึ่งครับผม เซียน กทม. นี่แน่นอนอีหลีพี่น้องครับผม ลาวก็เข้า ไทยก็เข้าพี่น้อง เห็นบ่ เด่น 8 กับ 4 ครับผม เขาเด่น 8 พี่น้องครับผม จับคู่ 89 ตรงๆ อีก มึงดู เข้าอีกพี่น้องครับผมเนาะ แน่นอนอีหลีเด้ เข้าดีเด้พี่น้องครับผม ไทยก็เข้า ลาวก็เข้านะครับผมเนาะ เอามาแล้วอย่าลืมเด้อนี่ ของเซียน กทม. พี่น้องครับผมเนาะ นี่เซียน กทม. อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ชุดวินนี่ 30 60 00 มันสิบ่มา 30 อีกบ่พี่น้อง หวยไทยออก 03 หวยลาวสิบ่ออกอยู่บ่มื้อนี้พี่น้องครับผม ของเซียน กทม. ถือว่าแม่นพี่น้องครับผมเนาะ ลาวก็เข้า ไทยก็เข้า แน่นอนอีหลีของเพิ่น สุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเซียนไต้หวัน นี่ของเซียนไต้หวันนะพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเซียนไต้หวันก็ให้เด่น 5 กับ 4 พี่น้องครับผม เด่น 5 กับ 4 เนาะ 56 57 58 45 47 48 สามตัว 8 4 5 7 5 8 บ่แน่ครับผมเนาะ สวยอยู่เด้พี่น้องครับผมนี่ แล้วก็ของเซียน กทม. ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ 6 กับ 3 เด่น 6 กับ 3 นี่บ่แน่เด้ 03 30 พี่น้องครับผม 36 ก็บ่แน่เด้พี่น้องเนาะ มันอาจจะมาตามปนกันกับหวยไทยพี่น้องครับผมเนาะ เอา นี่ละพี่น้องครับผม เบิ่งเอา งวดหน้าว่ากันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเสียใจ ผู้ใดบ่ได้ก็ได้ ผู้ใดได้ก็ดีใจนำนั่นล่ะ ถือว่าเจ้าของบ่มีดวงนะครับผมเนาะ ผมก็ให้เน้นๆ ตรงๆ อยู่ครับผมเนาะ แต่ว่าไปมัก 2 หลายพี่น้องเอ้ย มัก 2 หลายเนาะ ตัวนี้ตี้มันเข้านี่มึงดู 89 เลขบ่หลายตัว สามชุด สามเน้นๆ ให้เนาะพี่น้องเนาะ ว่านี่ของเซียนไต้หวัน สุดยอดอยู่นี่ สามตัวมาตรงๆ บ่ได้สามตัวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม เอาตามนี้พี่น้องครับผม เบิ่งเอานะครับผมเนาะ เอาไว้เจอกันนั่นละ เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดคลิปลงให้ครับผม รอติดตามกันนะครับผม กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ กดติดตามผมไว้ทางยูทูบ ทางเฟซบุ๊ก ฝากกดหัวใจนำพี่น้องครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดกดแชร์ขอให้ได้สามตัวละงวด ขอให้ถืกทุกงวด ถ้าผู้ใดติดตามนำผม ขอแต่ว่ากดหัวใจให้กันก็พอแล้วพี่น้องครับผมเนาะ กดหัวใจ ผู้ใดกดหัวใจ ผู้ใดกดแชร์ผู้นั้นน่ะได้นะครับผมเนาะ เอาตามนี้นะพี่น้องเด้อ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ เฮามาลุ้นหวยลาวกันต่อไปนะครับผมเนาะ 2 ทุ่มครึ่งนะครับผมเนาะ เอาตามนี้นะครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม อยู่ดีมีแฮงครับผม